สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี <laughs> วันนี้นะคะไอหยุดพักร้อนเป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันพี่ขุนไปทำงานเนาะ เมื่อเช้าตื่นมานางก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้จะกินอะไร ที่ทำงาน นางก็ไปค้นหาในช่องฟรีซก็ได้กับข้าวไปทำงาน1กล่องนะคะ ซึ่งนางเคยทำแบบพาสต้าแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซทีนี้ไอก็เลยบอกว่าเรามีเห็ดอยู่นะคะ ไอแบ่งเห็ดมันปูไว้ถาดหนึ่งค่ะ ที่แบบไม่ได้เอาไปต้มนะคะก็เดี๋ยวตัวนี้แหละไอจะทำกับข้าวเพื่อที่จะใส่กล่องไปทำงานให้เขานะคะ ก็คือเตรียมไว้อีกวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เห็ดกลุ่มนี้ไอยังไม่ได้ล้างนะคะ ทุกคน เพราะว่า ถ้าเราจะเก็บไว้ทำกินเนี่ยนะคะ วิธีการถนอมเห็ดเนี่ยมันจะมีหลายวิธี ก็คือเราทำความสะอาดนะคะ ปัดฝุ่นนะคะ แล้วก็ไปล้างแล้วก็ไปต้มนะคะ หรือเราจะเอาไปอบแห้งไปตากแห้งก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ไอจะชอบต้มแล้วฟรีซนะคะ ทุกคน เพราะว่าไอรู้สึกว่ารสชาติของเห็ดอ่ะมันอร่อยกว่าที่เราตากแห้งนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไอยังไม่ได้ล้างนะคะ ปัดฝุ่นไว้ก็เดี๋ยวจะเอาไปล้างค่ะ ถ้าทุกคนไม่ได้กินทันทีไม่ต้องล้างนะคะ เพราะถ้าเราล้างเนี่ยเห็ดมันจะเสียไปเลยนะคะ เนี่ย แต่ว่าจริงๆไอปัดฝุ่นไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเหลือเศษบางอันนะคะ ที่มันปัดไม่ออกวันโน้นนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวต้องขออนุญาตจัดการเห็ดแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะจัดการเอาไปล้าง ตัวนี้อาจจะปล่อยสะเด็ดน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะผัดเป็นดอกๆแบบนี้เลยก็ได้นะ หรือใครเห็นว่ามันแบบอย่างตัวเนี้ย คือมันอวบมากใช่ไหมทุกคน เราก็ผ่าครึ่งนะคะ เพราะเห็ดพวกเนี้ยเขา ไอดูแล้วนะคะ ขาเขาตันหมดเลย ก็คือไม่มีหนอนไม่มีตัวอะไรเข้าไปอยู่ข้างในแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้ามันหนาเกินไปใครชอบชิ้นเล็กหน่อยก็ตัดก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ สำหรับหมูที่เราสไลด์ไว้เรียบร้อยนะคะ เราจะเก็บไว้ผัดเลยก็ได้ หรือใครจะหมักก็ได้นะ ไอจะหมักด้วยซอสหอยนะคะ อันนี้สิย้อนแสงจากหน่อยนึง ไอว่า จะใส่ ซูกินี่ด้วยจ้ะ ไอลืมว่าไอซื้อมาหลายวันแล้ว ไอลืมว่า มันอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวนะไอแตะดูก่อน เพราะถ้าเราซื้อมาหลายวันบางทีมันขมไงทุกคน อันนี้ได้อยู่ อยากใส่หอมใหญ่ด้วยอ่ะ แต่ว่าหอมใหญ่หมด นะ มีอะไรก็ใส่จ้ะทุกคน หาอีกอย่างพ่ออยู่ในตู้เย็นใส่หมด <laughs> คนตรงข้ามบ้านนะคะ เขากำลัง เขาจะทาสีบ้านใหม่ ทีนี้เขาก็เลยฉีดสีเก่าออก เสียงเครื่อง ฉีดน้ำแรงดันสูง ตั้งแต่เช้าเราจะ ตั้งแต่ช่วงประมาณ ก่อนพี่ขุนไปทำงานอีก เราก็จะต้อง ฟังกันต่อไปทั้งวันนะคะ เพราะว่าบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาเป็นบ้านหลังใหญ่2ชั้น 4ห้องนอน มี2หลังติดกัน เขาจะทำหมดเลยทาสีหมด โอเค ประมาณนี้ ไอใช้กระเทียมด้วยน้ำในเห็ดมันเยอะ
เนื่องจากว่า
เดี๋ยวไอจะ reduce ก็คือลดน้ำเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเราเอาไปล้างไงเมื่อสักครู่ ก็ ตั้งเตานะคะ ติดเตาแล้วก็ตั้งกระทะโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวน้ำเขาจะออกมานะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราทำกับข้าวอ่ะ คือน้ำมันเยอะเกินไปมันก็ไม่อร่อย ก็ไม่อร่อยนะคะ ไอตัดบางอันนะ อย่างตัวนี้ก็ต้องตัดเนี่ย อวบเกิน โอเค เริ่มเดือดละ กระทะนี้ร้อนไวค่ะ มันเป็นกระทะเซรามิกทุกคน มันก็เลยแบบ แป๊บเดียวมันก็จะร้อน อันนี้ไม่ถึง5นาทีเลยนะคะทุกคน ไอพอแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่เอาเฉามากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทน้ำทิ้งนะคะ หมูใกล้สุกแล้ว เอากระเทียมลงไป ผัดไปอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ ขอน้ำตาลอีกสักประมาณ ครึ่งช้อนชาพอ ยังมีความติดหวาน แล้วก็ใส่ซอสภูเขาอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้พอละ อร่อยแน่นอน แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่ไอชอบ คือน้ำมันงา ให้มันหอมค่ะ ใส่ลงไปชุบ ใส่น้ำมันงาลงไปแล้วเป็นอาหารเกาหลีเลยทีนี้ <laughs> โอเคทุกคนไหนคิดว่ารสชาติมันโอเคละ ปิดฝา เอ้ยปิดไฟ น่ากินมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตชิมเนาะ เดี๋ยวให้ซิมานั่งซิมคาเต่านี่แหละจ้ะทุกคน ยังบ่ฮอดเวลากินข้าวไอตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว แต่ว่าไอสิกินประมาณบ่ายโมง ไอก็เลยสิซิมให้เบิ่งก่อน ฮ้อนเด้เนี่ย รสชาติกลมกล่อม ไอว่าการหมักหมูน่ะ มันช่วยทำให้ผัดของเราออกมารสชาติดีเดี๋ยว เอาต่อนหมูก่อน ต่อนหมูเพิ่ม หมูนุ่ม เห็ด ทุกคน ใครมีข้าวสวย <laughs> เรื่องของเรื่อง ไอยังไม่ได้หุงข้าว เพราะว่าไอมีข้าวเหนียวข้าวก่ำที่กินเมื่อวาน วันนี้ไอจะพยายามกินข้าวก่ำให้หมด ไอก็เลยยังไม่หุง เพราะว่าตัวนี้ ไอทำไว้เพื่อใส่กล่องไปทำงาน แล้วก็เอาไว้กินด้วยแหละ ให้พี่ขุนเอาไปทำงานนะคะ ถ้านางกินก็ในกระทะนี้นะคะ ทั้งหมดนี้น่าจะได้ประมาณ 3 ถึง 4 กล่อง อร่อยมากจริงๆค่ะ ก็เนี่ยเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ มีหลายคนถามเข้ามาว่า เห็ดมันปูเอาไปทำอะไร มันทำอาหารได้หลากหลายมาก อาหารไทยกลาง ไทยอีสาน อาหารสวีดิช แล้วมันเหมาะกับทุกๆประเภทของอาหารเลยทุกคนจริงๆ แล้วมันรสชาติดีนะคะ โอเค งั้นวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ใส่ถุงมือข้างนี้เพราะว่ามือมันเป็นแผลไอไม่อยากให้มันโดนน้ำ <laughs>